ผมบางนะคะที่ติดตัวมากกับโลกเนี่ยก็คือเส้นเลือดอุดตันแล้วก็ผมผมร่วงผมบาง ไปทางไหนกันอยากอายเพราะว่าการผู้หญิงเนี่ยผมหัวโกนเนาะผมผมโบเนี่ยมันสิอยากอายกันแต่เนื้อแต่งตัวห้องห้องสิบ่มั่นใจไปทำงานเขามั่นใจไปหาซื้อผลิตภัณฑ์มาทุกอย่างยาสระผมเป็นร้อยๆชนิดกินยาปลูกผมก็กินนะคะสเปรย์ฉีดผมก็ฉีดแต่ไม่หายก็ร่วงเหมือนเดิมอยากดัดผมก็ดัดก็ได้เพราะว่าสร้างมาคุณคุณหมอดัดก็ได้หรอกเพราะว่ามันม้วนแกนไม่ได้ สงสารคุณหมออยู่ถ้าเห็นพูดเห็นหัวคุณหมอที่ไรเนี่ยฉันสงสารสงสารว่าอ่าวันนี้เป็นจังใดเนาะวันนี้ก็เลยอับดาวาสื่อขี้มอ่าสระผมไปน้ำแน่แล้วก็เอาใส่ เอ โอ แอล ผสมเวลาสระผมเสร็จก็เลยเอา เอ โอ แอล หยอด สี่ห้าหยดตรงตรงที่มันมันโบ แล้วก็คืนเบาๆคืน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 เสร็จนะคะเฮ็ดอยู่ประจำมาประมาณสองสองสามอาทิตย์นะคะรู้สึกว่าคันหัวยิบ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 คันตรงนี้ยิบยิบยิบ แสดงว่าผมเคยขึ้นว่าก็เลยไปหาป้าไม้ป้าไม้ว่า เฮ้ยผมจุกขึ้นอยู่ได้เสร็จน้อยๆมันโอ้ยกระย้อนมันคันก็เลยว่าสิวันนี้เลยใช้ใช้ เอ โอ แอล ร่วมกับไอ้ครีมครีมสระผมเนี่ยครีมสระผมหมดแล้วขวดหนึ่งนะคะขวดนะคะห้าร้อยมลลิตรเนี่ยหมดแล้วแล้วก็ เอ โอ แอล หมดครึ่งขวดเนี่ยที่ใช้กับผมเนี่ยเดี๋ยวนี้ขวดนั้นจะหมดแล้วนะคะผมขึ้นวันนี้ผมขึ้นที่ดีถามอาจารย์ไหมก็ว่าผมขึ้นวันนี้เลยลองไปหาช่างไอ้ดัดผมก็เลยบอกว่าโอ้ยคุณจุ๋มดัดได้แล้วผมขึ้นจริงๆมาเนี่ยมันจะจะดัดให้ดัดได้ที่ดีค่ะจนปัจจุบันนี้รู้สึกว่าผมเนี่ยหนาขึ้นที่ดีเนาะค่ะเนาะอันนี้คือข้อดีอ่าของการของการใช้ เอ โอ แอล ร่วมกับครีมสระผมแล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง อ่าไอเนี่ย ปวดหลัง นะคะปวดหลังกับเอ็นข้อเข่งไปนวดประจำกับสามี อ่าอาทิตย์หนึ่งอ่ะสองสามครั้งนะคะจองหมอนวด อ่าวันนี้ก็เลยว่าไม่ไหวดอกเดือนเดือนนึงเป็นสามพันผัวกับเมียก็เลยลองเอาใส่เห็นอาจารย์ว่าใส่ตรงหัวจนเข่าก็เลยเอาลองมันกันนะก็เลยเอามานวดตรงตรงปลายไหล่ตรงเอ็นข้อที่เขาให้ให้ปวดนะคะกับหลังใส่ใส่รวมกัน ปรากฏว่าใส่มาประมาณเดือน บ่ปวดเลย เออเป็นไปได้ไง หมอนวดไอ้โทรหาว่าเอาอันพี่จูอันพี่เล็กก็มาเห็นมันนวดจะเทือแล้วเราเคยเดี๋ยวจองโทษจองไอ้นวดไปสั่งว่าโอ้ยวันนวดดอกไอ้เศร้าแล้วมันมาปวดจะเทือแล้วเดี๋ยวนี้อันนี้คือ เอฟ โอ แอล ของเรานะคะขอบคุณ เอฟ โอ แอล ขอบคุณอัพนะอัพอัพใหม่อัพก็อัพจุ่มนะคะที่แนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้นะคะสุดยอดของผลิตภัณฑ์ เอฟ โอ แอล จริงค่ะขอบคุณค่ะ